คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าในชีวิตนี้ไม่เคยใส่เสื้อยืดเลย แน่นอนว่าบางคนอาจใส่นอน บางคนอาจใส่ไปทำงาน หรือบางคนอาจใส่ไปเที่ยว ตามวาระโอกาสแตกต่างกันไป ยิ่งเมื่อเห็นเสื้อยืดลายสวยๆถูกใจแล้ว ต้องเสียเงินซื้ออยู่เรื่อยไป แต่ในปัจจุบันนี้ใครๆก็สามารถออกแบบเสื้อยืดให้ตัวเองใส่ได้ โดยการใช้เครื่องมือออกแบบเสื้อยืดที่สามารถทำเองได้ง่ายๆ เพื่อออกแบบเสื้อสำหรับทุกโอกาสพิเศษ เช่นเสื้อทีม เสื้อกลุ่ม หรือเสื้อแบรนด์สินค้า เพิ่มความโดดเด่นจากคนอื่นๆ ด้วยดีไซน์ที่สะดุดตา และในวันนี้ทีมงานตามทันไม่ตกเทรนด์มีเคล็ดลับในการออกแบบเสื้อยืดด้วยตัวเองมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ก่อนออกแบบเราต้องคำนึงถึงงบประมาณและจำนวนที่จะทำ สิ่งแรกเลยคือต้องการที่จะผลิตเสื้อยืดด้วยตัวเองออกมากี่ตัว เมื่อทราบแล้วต้องมาดูงบประมาณที่มีอยู่ และทำการวางแผนงบประมาณ เพื่อให้สอดคล้องก่อนทุกครั้ง เพื่อไม่ให้งบประมาณบานปลาย และอาจทำให้เราขาดทุนได้ หลังจากนั้นเริ่มจินตนาการลายบนเสื้อ เริ่มออกแบบลายให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนไม่ว่าจะเป็นบนกระดาษหรือบนโปรแกรมออกแบบ เมื่อได้โครงสร้างรูปที่สวยแล้วให้ลองนำไปออกแบบวางไว้บนรูปภาพหุ่นจำลอง เพื่อเปรียบเทียบหรืออาจพิมพ์ลายลงบนเสื้อยืดเพื่อตรวจสอบขนาดจริงได้เช่นกัน เมื่อได้ลายที่ต้องการแล้วให้นำมาออกแบบสร้างเป็นภาพดิจิทัล การที่เรานำลายที่ออกแบบมาสร้างเป็นภาพดิจิทัลนั้น เพื่อเก็บรายละเอียดงานที่ออกแบบที่ร่างไว้ หลังจากนั้นให้เริ่มเก็บรายละเอียดใส่ตัวอักษร หรือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับลายเสื้อ เพื่องานออกแบบที่สมดุล อย่างไรก็ตามหากเป็นไปได้ให้สร้างแบบที่สามารถนำไปพิมพ์ หรือรีดลงบนเสื้อเปล่าได้อย่างไม่ซับซ้อนนั่นเอง เลือกสี สีเป็นสิ่งสำคัญมากๆ มีหลายคนที่ออกแบบเสื้อแล้ว พอนำพิมพ์ลงบนเสื้อจริง กลับไม่ตรงตามที่ต้องการ ดังนั้นการตัดกันของสีคือเรื่องที่สำคัญที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนออกแบบเสื้อยืด เช่นบางเฉดสีจะเห็นได้ชัดเมื่อพิมพ์ลงบนเสื้อสีอ่อนหรือสีเข้มเท่านั้น ดังนั้นหากคุณใช้เสื้อยืดสีอ่อนก็ควรหลีกเลี่ยงลายเสื้อสีพาสเทลเป็นต้น เมื่อได้ครบองค์ประกอบแล้วให้หาเครื่องพิมพ์ที่เหมาะสม สิ่งแรกเลยคือคุณต้องหาเครื่องพิมพ์ที่สามารถพิมพ์ได้หลายสีขึ้นไป และให้มองในเรื่องของความคุ้มค่า และเครื่องพิมพ์ที่ดีที่สามารถรองรับงานของเราได้ การออกแบบเสื้อยืดไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่จินตนาการและความชอบล้วนๆ ยิ่งในปัจจุบันนี้มีโปรแกรมออกแบบเสื้อยืดตามเว็บไซต์ต่างๆจำนวนมาก บางเว็บไซต์ออกแบบฟรี แต่จะได้ฟังก์ชันน้อย บางเว็บไซต์เสียเงินออกแบบ แต่ได้รับฟังก์ชันกราฟิกต่างๆที่สวยงาม ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เพราะบางคนอาจต้องการออกแบบเพื่อใส่ในชีวิตประจำวัน บางคนต้องการออกแบบเพื่อใช้ในการค้าขายเป็นต้น และทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับในการออกแบบเสื้อยืดด้วยตนเอง คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยครับ